สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์อาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะโวเลนดัมไป2-0 ผลฟุตบอลโกปาเดเล ชินลีน่าพ่ายกับทางด้านบียาริอัลไป0-5 อาโรซาพ่ายกับด้านกานาดาไป0-3 โลโกเยสพ่ายกับด้านบาเลนเซียไป0-2 บียาโนเบนเซ่เอาชนะอีซ่าไป2-1 เอกูเลสพ่ายกับด้านปูกอสไป1-2 และดาวอติโวมูเซียนะครับพ่ายกับด้านอาราเบสไป0-10 ผลฟุตบอล เคเอ็นวีบี คัพของเนเธอร์แลนด์ คัมบูเอาชนะ MVV มาดริดไป4-1 ท็อปออสพ่ายกับด้าน FC ไอเฟนไป0-1 SJC พ่ายกับด้านวิลเลียมทเวไป1-3 และ NAC นายมาเกนเอาชนะโรด้า JC ไป5-3 ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลีย ซัสซูโอโลเสมอใน 90 นาทีกับสเปเซียไป0-0 ต้องต่อเวลาออกไปอีก 120 นาทีนะครับซึ่งทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษซึ่งเป็นทางด้านซัสซูโอโลนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปด้วยประตู5-4 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับโตริโนเสมอใน 90 นาทีกับฟูซิโนเน่ไป1-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ